สำนักงานสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราได้ดำเนินโครงการส่งเสริม และพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาลประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 พื้นที่เป้าหมายได้แก่ป่าแควระบมและป่าสียัด เกษตรกรเป้าหมาย 643 ราย 755 แปลงเนื้อที่ 5,572 ไร่ 18 ตารางวา ผลการดำเนินงานของคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพ และการตลาดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ตามกรอบภารกิจ 6 ด้าน ดำเนินงานแล้วเสร็จ 14 หน่วยงาน 42 กิจกรรมดังนี้ ด้านที่ 1 การพัฒนาที่ดินและใช้ประโยชน์ที่ดินบนพื้นฐานข้อมูลโซนนิ่ง สถานีพัฒนาที่ดินฉะเชิงเทรากิจกรรมส่งเสริม และสาธิตการพัฒนาคุณภาพดินให้เกษตรกร ด้านที่ 2 การพัฒนาแหล่งน้ำและการพัฒนาปัจจัยพื้นฐาน แขวงทางหลวงชนบทฉะเชิงเทรากิจกรรมซ่อมสร้างถนนสะพานไฟงานอำนวยความปลอดภัยและปรับปรุงชุมชน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาคลองสียัดกิจกรรมขุดลอกอ่างเก็บน้ำคลองสียัด ด้านที่ 3 การส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมอบรมหลักสูตร การวางแผนระบบการผลิตการตลาดและเสริมสร้างทักษะการเป็นผู้ประกอบการ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 29 ฉะเชิงเทรากิจกรรมอบรมหลักสูตรส่งเสริม และพัฒนาอาชีพ เช่น การถักสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก การตัดผมชายเบื้องต้น การประกอบขนม การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ด้วยการแปรรูป สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมอบรมพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ปีก และสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้เกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีด้านการเกษตร ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกษตรกรจัดทำแปลงเรียนรู้ปลูกตะไคร้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเห็ดและแปรรูปเห็ด ให้เกษตรกรและคัดเลือกเกษตรกรแปลงต้นแบบการผลิตเห็ด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมการส่งเสริม และพัฒนาอาชีพ 15 โครงการ สำนักงานประมงจังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีด้านการประมง และสนับสนุนปัจจัยการผลิต สำนักงานพาณิชย์จังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมส่งผู้แทนเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการเข้าร่วมงานแสดงและจำหน่ายสินค้าของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอื่น หรือของกระทรวงพาณิชย์ ด้านที่ 4 การส่งเสริมการรวมกลุ่ม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมแนะนำส่งเสริมกลุ่มชาวบ้าน ในพื้นที่โครงการให้เกิดการรวมกลุ่ม โดยนำรูปแบบการบริหารจัดการสหกรณ์ไปประยุกต์ใช้ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพการรวมกลุ่มให้เข้มแข็ง ด้านที่ 5 การสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้แก่สหกรณ์เพื่อเป็นเงินทุนให้เกษตรกร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร กิจกรรมสนับสนุนเงินทุนแก่เกษตรกร สหกรณ์การเกษตรและกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่คทช.กิจกรรมสนับสนุนเงินทุนแก่สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ด้านที่ 6 การส่งเสริมและจัดทำบัญชีครัวเรือน สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ฉะเชิงเทรากิจกรรมอบรมกำกับแนะนำการจัดทำบัญชีครัวเรือนและบัญชีต้นทุนการผลิตให้เกษตรกร จากข้อมูลพื้นฐานเกษตรกรเป้าหมายพบว่าเกษตรกรมีอาชีพปลูกยางพารา ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราจึงส่งเสริมอาชีพเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราจัดอบรมหลักสูตรเทคนิคการกรีดยางพาราที่ถูกวิธีการผสมปุ๋ยใช้เองการวางแผนการผลิตและการตลาดยางพาราพร้อมสนับสนุนปัจจัยการผลิตเช่นต้นพันธุ์มะนาวปุ๋ยน้ำน้ำหมักชีวภาพสารไล่แมลงและสารเร่งพอดอแก่เกษตรกรพื้นที่ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตและพื้นที่บ้านร่มโพทองตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบจำนวน 70 รายเพื่อลดต้นทุนในการประกอบอาชีพ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่สนับสนุนอาชีพเสริมแก่เกษตรกรได้แก่กลุ่มแปรรูปสมุนไพรบ้านร่มโพทองหมู่ 7 ตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบให้มีการพัฒนาสินค้าสมุนไพรสนับสนุนให้มีการจำหน่ายและออกร้านแสดงสินค้าอย่างต่อเนื่อง บทสัมภาษณ์พิเศษจากเกษตรกร
ครับสวัสดีครับ ผมนายบุญทันโยธิบาลเกษตรกรบ้านร่มโพธิ์ทองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสายพินโยธิบาลนะคะ เป็นแม่บ้านลุงบุญทันค่ะ ตั้งแต่มีเจ้าหน้าที่มาจัดสรรโครงการเนาะคทชเนาะที่เป็นคทช ก็มันเป็นเหมือนเอกสารสิทธิ์อะไรอย่างหนึ่งที่เรามั่นใจว่า พื้นที่ที่เราทำกินทุกวันนี้มันจะสืบทอดไปถึงลูกหลานเนาะ ก็ดีขึ้นเยอะมีความมั่นใจขึ้นเยอะ หน่วยงานต่างๆก็เข้ามาสนับสนุนเยอะ อย่างเช่นสหกรณ์จังหวัดเนาะก็มาให้ความรู้เรื่องการพัฒนา เกษตร ก็จะมีพันธุ์ปลา พันธุ์ไม้ต่างๆมาแจกให้เกษตรกรเนาะ
ครับทุกวันนี้ก็ชีวิตของผมก็ดีขึ้นนะครับ มั่นคงมากเลย เพราะว่าตอนนี้ก็มีกลุ่มสมุนไพรต่างๆ แล้วพวกแปรรูปนะครับ แปรรูปสมุนไพร